เรามาในช่วงของ การที่จะพามา สัมผัสกับบ่อน้ำร้าง ซึ่งมีประวัติผู้เสียชีวิต แห่งนี้นะครับ อย่าง เต็มอารมณ์นะครับ โดยที่วันนี้ นะครับ เรามีน้อง อาสาจากทางบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องๆแนะนำตัว กันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากทางฝั่งของน้องคังนะครับโอเคครับน้องชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ชื่อเดี่ยวครับ
นัทค่ะ
จุนครับ
โอเคครับ น้องทั้ง3คนนี้จะมาเป็นผู้กล้าของเราในวันนี้นะครับ เราเจอกันครับ
ช่วงที่1 สื่อสารกับดวงวิญญาณ ณ บ่อน้ำอาถรรพ์
สวัสดีครับ ผมกับคังนะครับ จะพาเพื่อนๆ ก็ไปชมบ่อน้ำนะครับ ที่แห่งหนึ่งนะครับ เชิญครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นแล้วครับ
ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นบ่อน้ำบ่อแรกนะครับที่เดินเข้ามาครับ ดูสังเกตข้างขอบบ่อจะเป็นพวกหินครับ
นี่คือบ่อน้ำอันแรกที่เราเจอนะครับ เอาละครับ มาทางนี้นะครับ
แล้วต่อไปบ่อที่2ครับ
บ่อนี้นะครับ มีคนเสียชีวิตอยู่ในบ่อนี้นะครับ เป็นทางชันนะครับ ไม่มีก้อนหินไม่สามารถขึ้นได้ถ้าเปียกน้ำแล้ว เชิญครับ
แล้วนี่ก็เป็นทางเดินที่ไปณจุดเกิดเหตุที่นำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาครับ จากบ่อน้ำครับ
เชิญครับ
เอาละครับ ตอนนี้ ผมจะให้น้องๆ ทั้ง3คนนะครับ ได้สัมผัส กับบรรยากาศที่น่ากลัวของบ่อน้ำแห่งนี้นะครับ โดยที่ ทั้ง3คนเนี่ยนะครับ จะต้องมาอยู่ในจุดที่ ทีมกู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมา ไว้ในเบื้องต้นนะครับ ที่ขอบบ่อนะครับ โดยที่น้องๆเนี่ยจะต้องนั่งในจุดนั้นพอดีนะครับ ซึ่ง จุดนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงน้องผู้หญิงยืนนะฮะ ประมาณนี้ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ ตามภาพข่าวนะครับ นี่คือจุดที่กู้ภัยนำศพขึ้นมาวางไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องนัทนะครับ ได้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะสื่อสารหรือว่าสัมผัส กับ ดวงวิญญาณนะครับ ถ้าสัมผัสได้นะครับ ถ้าน้องเขายังอยู่ที่นี่นะครับ
และนี่คือ ภาพเหตุการณ์ขณะที่ทีมกู้ภัย ได้นำร่างเด็กหญิงผู้เสียชีวิต จากการมาเล่นน้ำเพียงลำพัง ขึ้นมาจากบ่อน้ำแห่งนี้ และจุดนี้เอง ที่อาสาสมัครของเราจะต้องมานอนเพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณ ทีมงาน Live Ghost ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต และทีมงานหวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเด็กๆได้ครับ
เรามาเริ่มกันเลยฮะ เอาเลยครับน้องนัท ครับและนี่ก็คือจุดที่ นำร่างผู้เสียชีวิต ขึ้นมาจากบ่อน้ำดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางทีมงานทุกคนนะครับ รวมถึงตากล้อง นะครับ ถอยออกไปอยู่ในจุดที่ห่างจากนี้ ในประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็จะดูอยู่ อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าก็จะเว้นระยะ พอสมควร เพื่อที่จะให้น้องเขาได้ พิสูจน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ ว่าเขาจะรู้สึกอะไรหรือเปล่านะครับ ไปครับทีมงานถอยครับ น้องนัทรู้สึกอะไรพูดออกมาเลยนะครับ ถ้าไม่รู้สึกก็ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ไหวก็ตะโกนเรียกนะครับ
ในขณะที่ทีมงานได้ตั้งกล้องบันทึกภาพ จู่ๆกล้องก็หยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ เราจึงไม่สามารถเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมได้ครับ
เอาละครับ ก็ ช่วงของการพิสูจน์หรือว่าการ ทดลองสื่อสารกับวิญญาณนะครับ ก็สำหรับน้องนัทก็จบลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องพูดถึงบรรยากาศคร่าวๆให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็นอนอยู่ก็เหมือนไม่รู้สึกอะไร
เหมือนไม่รู้สึกอะไร
ใช่
ก็ไม่รู้สึกอะไร <laughs> นะครับ ก็ ต้องบอกว่าในขณะที่ตั้งกล้องเอาไว้เนี่ย กล้องก็อยู่ๆก็หยุดถ่ายเองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งไม่จบ นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร จะเป็นเพราะเครื่องร้อนหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็วันนี้ช่วงนี้ ต้องขอบคุณน้องนัทมากนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะพาน้องผู้ชายไปบู๊กันที่ ศาลนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า น่ากลัว มาก โอเคครับ
ช่วงที่2วัดความกล้ากับการนั่งหลอนหน้าศาล ช่วงนี้ เราจะให้ผู้กล้ามานั่งอยู่หน้าศาลคนเดียว มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูเหมือนว่าผู้กล้าของเราจะได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ เหมือนกับที่ทีมงานได้ยิน ตอนเข้ามาติดตั้งกล้องแล้วล่ะครับ เป็นอีกครั้ง ที่ผู้กล้าของเรา ถึงกับต้องมองหา สิ่งที่มาของเสียงปริศนากันเลยครับ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็รู้สึกว่ามีคนมาเดินหลังกล้องครับ เดินวนไปวนมาสองสามรอบ
แล้วบรรยากาศโดยรวมตรงระหว่างช่วงที่นั่งอยู่คนเดียวมัน บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับมันรู้สึกวิวๆอะไรยังไง
น่ากลัวเหมือนกันครับ
น่ากลัวแต่น้องก็ยังบอกว่ายังชิวๆอยู่ <laughs> นะฮะแต่ว่าเจอของแข็งมากกว่านี้
อ๋อ น้องเขาสู้ครับสู้สถานการณ์
สุดยอดครับให้ทีมงานมาไม่มาครับ ทีมงานเราหน้ามากครับทุกคน โอเคครับขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกของผมนะครับ มันเหมือนแบบมีคนเดินอยู่รอบๆอยู่ข้างหน้ากล้องหลังกล้อง หลังศาล แต่ส่วนใหญ่อะ จะเป็นหลังกล้องเยอะสุด เหมือนคนเดินแบบ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
เสียงเป็นไงครับ
เสียงเสียงก็เหยียบเหมือนเหยียบหญ้าแห้งนะเหยียบบ่อยมาก ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับก็ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับก็วันนี้ก็ มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้างนะครับตามภาษานะครับหาที่มาที่ไปไม่ได้นะครับเช่นการได้ยินเสียง ครับกับหลังด้านหลังกล้องที่บันทึกในขณะที่ ให้น้องอาสานะครับมานั่งอยู่หน้าศาล นะครับน้องคนไหน ได้ยินเสียงบ้างครับ ได้ยินใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น นอกนั้นก็จะเป็นทีมงานนะครับในระหว่างที่ จะติดตั้งกล้องไว้แล้วก็ถอนกำลังออกมาเนี่ย ก็ได้ยินเสียงแก๊ปด้านหลังกล้องเป็นจุดเดียวกันนะครับ ก็วันนี้ก็ คงต้องประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ น้องๆทั้ง3คนมากนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ ลืมไม่ได้เลยนะครับขาดไม่ได้เลยวันนี้ เราต้องขอขอบคุณด้วยกับ คุณเจอไดนะครับซึ่ง สนับสนุน เสื้อ Live Ghost นะครับ โชว์หน่อยฮะ สวยงามมากครับ เป็นเสื้อสำหรับทางทีมงานแล้วก็แจกสมาชิกผู้ร่วมรายการนะครับแต่ว่า วันนี้ฉุกเฉินนะครับทางทีมงานไม่ได้ เตรียมเสื้อมาให้กับน้องอาสา นะฮะเดี๋ยวอาจจะเป็นโอกาสหน้าหรือยังไงเดี๋ยวว่ากัน อีกทีนะครับ ก็แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คุณลุง ซึ่งเอ่ยนามไม่ได้นะครับเป็นผู้ดูแลสถานที่นะครับ อนุเคราะห์ให้พวกเราได้เข้ามา สำรวจมาถ่ายทำกัน นะครับ ต้องขอบคุณมากครับวันนี้ ไปก่อนครับเจอกันเทปหน้าที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวติดตามในเพจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายหน้าตัวเองเนี่ย บอกความรู้สึกยังไง เดี๋ยวมาว่ากัน
อะไรนะ
ชัดมาก นี่ พี่มีอะไรจะบอกให้นะ พี่จับกล้อง เห็นพี่อยู่คนเดียวใช่ไหม พี่บอกว่าเออนั่นนะ อยู่กับพี่ไม่กลัว แล้วเสียงอะไร
อยู่จริงเลย
มันเสียงอะไรครับพี่ เดินก่อนหญ้า ทุกคน
ไม่ได้ยินอ่ะผมได้ยินคนเดียว แปลกใจที่พี่มาอยู่ด้วย
เอ้ยแต่แฟนพี่ผมรู้นะ นั่นแหละ ได้พูดอะไรไว้บ้างไหมได้พูดว่าไม่ได้พูดว่า
ร้อนเลยพี่
ไม่ร้อน
เอาไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ได้พูด
ก็พูดผมก็บ่น
อ๋อ
เป็นเดิน
เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ส่งอาสาเข้าไปแล้ว ซึ่งมันมีความรู้สึกเหมือน กันกับที่ทีมงานตั้งกล้องไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ มันมีอาการแบบที่ว่ารู้สึก มีคนเดินอยู่ในป่าด้านหลังหลังทีมงานนะครับ หลังจากที่น้องอาสาเข้าไปปุ๊บ เขาก็ได้ยินเสียงเดียวกัน เป็นเสียงคนเดินด้านหลัง เขาบอกว่าตรงศาลณจุดเนี้ยสุดยอดที่สุดแล้วครับ ซึ่งเป็นศาลเพียงตาสามหลังที่เก่ามาก และณปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามากราบไหว้ ลองเข้ารอเดี๋ยวลองสัมผัสดูก่อนที่ เพราะว่าได้ยินเสียงได้ยิน เหมือนกันตอนที่ ไม่มีกล้อง